สวัสดีครับ พบกับช่องห้วยทอย channel ครับ วันนี้เราอยู่กรุงเทพนะครับ สามย่านสีลมครับ วันนี้มาอยู่ในคอนโดเรามาดึงพวกสายไฟนะครับ ดูสภาพต่างๆนะครับ นี่ห้องของเราที่จะดึงนะครับ นี่พวกสายปลั๊กนะครับ แบบทีวี อันนี้พวกรูช่องสโมกดักควันต่างๆ ห้องน้ำฝั่งนี้ ประตู นี่ช่องแอร์ครับ แอร์อยู่ข้างบนเลยเบ้อเร่อเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เปื้อนๆหน่อย สกปรกนะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ เงิน ก็เพราะเงินแล้วครับ เราต้องสู้ นี่นะครับ เราดึงสายครับ มันเป็นสาย LED ที่มาลงฝั่งนี้ตู้โชว์ เนี่ย เอาฝั่งนี้มาไว้ตรงรูนี้ เอาตรงนี้ สายนี้มาไว้ตรงนี้ ที่เจาะไว้ครับ นานแล้วครับ ไม่ได้อัปเดต ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ